สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ใครว่างเข้ามาเช็คดวงกันเลยนะ มาดูว่าวันนี้จะมีข่าวดีอะไรเกี่ยวกับความรักการเงินการงานบ้างนะ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้างนะคะ ในประมาณก่อนช่วงขึ้นสิ้นปีนี้ 3 เดือนที่จะถึงนี้นะ ก่อนจะหมดปีนี้ไปนะ บางทีบางคนก็จะมีข่าวดีนะคะ มีการวางแผนในเรื่องของการงานนะ มีการอาจจะปรับเปลี่ยนยกย้ายไม่ว่าที่อยู่อะไรก็ตาม แต่แน่นอนเด่นชัดคือมีความสำเร็จในเรื่องของการงานเกิดขึ้น แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีเงินก้อนเข้ามาด้วย บางคนจะขยับขยายบ้านนะ ซื้อบ้านซื้อรถอสังหาอะไรมีโชคใหญ่ในประมาณนี้เลยนะ แล้วก็สำหรับคนโสด เหมือนกับว่าจะมีข่าวดีมากๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขก็คือ จะมีแผนในเรื่องของการแต่งงานนะ จะมีข่าวดีที่จะมีคนที่จะเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับคุณแล้วนะคะ มีการพูดคุยตกลงปรงใจ มีการ อะไรติดต่อสื่อสารแล้วก็พูดคุยในเรื่องนี้ให้มันมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะ มีการวางแผนในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นก็ตามนะ บางคนที่วางแผนแล้วก็จะมีเริ่มกำหนดวันนะที่จะกำหนดการแต่งงานนั่นเองนะคะ ก็มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะ ถ้าจะมองในเรื่องของการเงินนะ เหมือนว่าคุณจะได้เงินก้อนนะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินจากการที่คุณได้ศึกษาหาความรู้ จากการที่คุณได้ลงมือทำจากการที่คุณได้ทุ่มเทไปก่อนหน้านั้นแล้วนะ บางคนมีแนวทางในการที่จะเอาไปต่อยอดเพื่อจะให้ได้ช่องทางการเงินมากขึ้นก็ตามนะ อาจจะคุณจะค้นพบเองแหละว่าจะมีช่องทางไหนที่สามารถทำเงินให้คุณได้มากขึ้นนะ บางคนจะใจจดใจจ่อในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะมีสถานะใดก็ตาม บางคนอาจจะโสดก็มีเวลาทุ่มเทให้กับการงานเรื่องส่วนตัวงานอดิเรกของตัวเองได้มากขึ้นหน่อยกว่าคนที่มีครอบครัวนะคะแต่แล้วมันก็เป็นผลดีในเรื่องของอนาคตนั่นแหละนะคะ ในการที่คุณวางแผนไม่ว่าคุณจะสร้างบ้าน บางคนจะได้เงินก้อนจากการกู้ยืมจากการยื่นสินทรัพย์อะไรก็ตามนะ เพื่อที่จะสร้างบ้าน เพื่อที่จะซื้ออสังหาหรือสิ่งใดๆก็ตามในอนาคตนะ ที่จะเอามาทำให้มีความสุขทำให้ตัวเองมีความสุขกายสบายใจนั่นเองนะ ก็มันก็ล้วนแต่เป็นในสิ่งที่ดีทั้งนั้นที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะสำหรับคนที่รอคอยในเรื่องของการเงินนะ ใครที่ลุ้นอยู่ว่าจะได้เงินไหมมีโอกาสนะคะ ก็ในช่วงก่อนปลายปีนี้บางคนอาจจะได้โบนัสก้อนโตก็ได้นะ ในส่วนในเรื่องของความรักล่ะ มีข่าวดีไหมไม่แพ้กับเรื่องของการเงินการงานเลยนะคะ ความรักก็บอกแล้วบางก่อนหน้านั้นที่ใครมีคู่เขาจะมีการวางแผนในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้น บางคนที่ เพิ่งจะเจอกันนะ จะมีการพบเจอกันก็ในช่วง 3 เดือนนี้แหละก่อนสิ้นปีนะ เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่จะเกิดความรักความเชื่อมั่นกันและกันเพิ่มขึ้น บางคนก็อาจจะขยับสถานะ จากคนรู้จักคนที่คุยกันอาจจะขยับมาเป็นแฟนหรือคนใกล้ชิดคนที่รู้ใจกันมากขึ้นก็ได้นะ และบางคนก็นั่นแหละถึงขั้นคือการแต่งงานร่วมกันเลย เพราะมั่นใจแล้วดูกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะมีการพบเจอกันมีเรื่องมงคล มีเรื่องรื่นเริงเกิดขึ้นนะคะ แน่นอนเลยนะ บางคนก็อาจจะฉลองในเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จ บางคนก็ ในการเลื่อนตำแหน่ง บางคนก็อาจมีโชคลาภนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์ก็เป็นได้ แน่นอนจะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น อย่างน้อยก็ช่วงสิ้นปีนี้คุณจะมีเงินเข้ามานะ แล้วก็ความรักก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ใครที่ก่อนหน้านี้มีความเหงาอยู่นะคะ เหงาอยู่คนเดียวนะ เศร้านะ บางคนก็มีความเสียใจ เพราะก่อนหน้านี้ความรักไม่ประสบ ความสำเร็จนะ ไม่สมหวังนะคะ ก็ยังรอคอยอยู่แหละ บางคนมีการรอคอยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะรอคอยคนไหนก็ตาม คนเก่าคนใหม่ พลังงานการรอคอยยังชะเง้อคอยหาความรักอยู่นะ เป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ สลับพลังงานกันได้เลย ชัดเจนมาก ส่วนถ้าใครบางคนนะมีความกลุ้มใจในเรื่องของการเงินรอคอยการเงินนะคะ ว่าจะเข้ามาทันไหมจะเข้ามาทันให้ใช้ไหมมีการหมุนเงินใช้เงินเกิดขึ้น ทันนะ แล้วบอกว่ามันจะมี ความสำเร็จการเงินที่จะเข้ามาก็ไม่ใช่ว่าเล็กๆน้อยๆเลยนะ จะมีเข้ามาทำให้คุณมีความสุขกายสบายใจเกิดขึ้นมากเลยนะคะ ใครที่ก่อนหน้านั้นคิดว่าตัวเองเศร้าเหงา ไม่ค่อยมีความสุข เพราะว่าเจอเรื่องที่กระทบกระเทือนต่อความรู้สึกจิตใจ หรือมีความคิดที่ฟุ้งซ่านนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักก็ตาม บอกได้เลยว่าคุณจะมีความสุขขึ้นอย่างน้อยก็ ถ้ายังไม่เจอคู่ ก็อาจจะดูได้จะเจอได้นะ จะพบเจอได้มีคนเข้ามาให้พูดคุย หรือคุณจะมีความสุขกับครอบครัวมากขึ้นนะ ยิ่งการเงินเข้ามาทำให้ มัน support ทางด้านจิตใจคุณได้เยอะนะ อย่างน้อยก่อนหน้านั้นใครคิดว่าตัวเองเป็นซึมเศร้า เปล่าเลย พอการเงินเข้ามาคุณมีความสุขกายสุขใจมากขึ้นนะ ก็นั่นแหละเป็นเพราะว่าช่วงต่อจากนี้ถ้าใครได้ยินได้เจอในคลิปนี้อาจจะเป็น random เป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ เปิดใจเปิดน้อมรับพลังงานสิ่งที่ดีเข้าไปในชีวิตนะ ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ได้กล่าวไปได้พูดไปทั้งหมดนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะ มีข่าวดีต่อไป ฟังกันต่อไปนะ เพราะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตที่มันอาจจะมีความสมดุลกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านั้นถ้าเป็นเรื่องของชีวิตคู่ ชีวิตคู่ครอง ชีวิตที่ คุณได้คบกับใครมานั้น มันอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่สมดุลนะ อาจจะปรับกันแต่ไม่ปรับกันไม่ค่อยได้ หรือยังไม่ค่อยได้ปรับกันเท่าไหร่นะคะ อาจจะเพิ่งพบเจอกัน ต่อจากนี้ไปคุณกับเขาจะพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนความคิดให้เข้ากันได้มากที่สุดนะ จะได้อยู่ร่วมกันแบบมีความสุขกายสุขใจนะ การที่ทะเลาะกันถกเถียงกันน่าจะลดลงแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นถ้ามีการทะเลาะถกเถียงกันบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเรื่องใดๆก็ตามอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรประมาณนั้นเขากับคุณนะจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มันดีขึ้นให้อยู่ร่วมกันได้ดีขึ้น มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน หากใครที่มีคนรักหรือพูดคุยกับคนทางไกลอยู่นะ มีโอกาสที่จะเข้ามาชัดเจนที่จะเข้ามาพบเจอหน้ากันอาจจะเป็นปลายปีนี้ก็ได้ ช้าสุดก็คือต้นปีหน้านะคะ แต่ส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะไม่เกินปลายปีนี้แหละนะที่จะได้เข้ามาพบเจอกัน แล้วรู้สึกว่าจะมีการพูดคุยการวางแผนแล้วก็มีความคิดเห็นที่ตรงกันมากขึ้นนะคะ บางคนก็จะปรับปรุงความรู้สึกที่เข้ากันยากๆให้มันง่ายๆขึ้นนะ ก็มีคนที่พร้อมที่จะทำทุกอย่างนะเพื่อที่จะมีกันและกันในชีวิตนะ นั่นแหละค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานความมั่นคงในเรื่องของชีวิตครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ก็น่าจะเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะสำหรับเจ้าของพลังงานเหล่านี้ที่พูดไปนี้นะคะ อย่างน้อยก็จะมีความชัดเจนนะคะในเรื่องของการงานความรู้สึกและข่าวดีของการเงินด้วยนะคะน่าชื่นชมมากๆเลยนะคะมีแต่เรื่องดีๆแล้วก็มันจะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจริงๆด้วยนะ แล้ว มาดูกันว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความชัดเจนหรือคนที่ คุณรอคอยเขาอยู่น่ะเขาคิดถึงคุณมากเช่นกันนะคิดถึงไม่แพ้คุณเลยนะคะ ใครที่คุณรอคอยอยู่ก็จะได้มีโอกาสได้พูดคุยได้กลับเข้ามาปรับเปลี่ยนแล้วก็มาบางคนอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะมีการ งอนกันไม่พูดคุยกันเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะมาปรับความเข้าใจมาทำให้คุณกับเขามีความสุข ความสบายใจกันเกิดขึ้นอีกทีหนึ่งนะสำหรับคนที่อยู่คนเดียวที่กลับมารักตัวเองแล้วนะคะก็อาจจะมีการ ฟื้นฟูดูแลสุขภาพทั้งกายและใจทำให้ตอนนี้ช่วงนี้ คุณมีความสุขที่จะอยู่กับตัวเองนะคะบางคนก็กลับมาโสดอีกทีนึงนะแต่บอกได้เลยว่าโสดแล้วสบายใจโสดไปเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจที่จะกลับมาโสดหรือกลับมารักตัวเองนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีมีคุณค่าแล้วจะมีคนเห็นคุณค่าของคุณนะบอกได้เลยว่ามันไม่จบแค่นี้นะคะคุณกลับมาโสดใช่ว่าคุณจะโสดตลอดชีวิตบางคนจะมีคนเข้ามานะคะก็หลังจากที่คุณทำตัวเองมีเสน่ห์นะคะบางคนบริหารเสน่ห์ได้ดีมากเลยนะมีออร่ามีคนเข้ามาหาเยอะเลยเข้ามาหาแบบว่า เขาชอบคุณมากๆด้วยนะไม่ใช่ว่าเข้ามาหาแบบจีบพร่ำเพรื่อนะมีคนตั้งใจที่จะเข้ามาพูดคุยตั้งใจที่จะเข้ามา จีบคุณเลยแหละนะ ก็สิ่งที่ก่อนหน้านั้นที่คุณมีความไม่สบายใจหรือแก้ปัญหาที่คิดไม่ตกนะมันก็จะสบายใจขึ้นเลยหลังจากที่คุณปล่อยวางหลังจากที่คุณตัดจบในสิ่งที่มันไม่สำคัญหรือสิ่งที่เป็น toxic กับตัวคุณเองคุณจะรับรู้ได้เลยนะคะว่า มันจะมีความสบายใจเกิดขึ้นอย่างแรกเลยนะคะถ้าคุณไม่หมกมุ่นกับอดีตที่มันทำร้ายคุณนะ และใครที่โสดอยู่และบริหารเสน่ห์ตัวเองอย่างไม่มีวันจบนะยังบริหารต่อไปบอกได้เลยคุณจะเจอคนที่มั่นคงจริงใจแล้วก็เป็นคนที่รักจริงหวังแต่งรักแล้วรักเลยนะไม่ใช่รักแล้วและทิ้งเลยนะ รักแล้วมีความมั่นคงเป็นผู้นำกับคุณได้เข้ามาช่วยเหลือคุณต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องจิตใจหรือการ support ความเป็นอยู่ของคุณให้มันดีขึ้นให้คุณมีความสุขขึ้นบางคนเจอคนนี้ที่เขามีความมั่นคงกับคุณนะเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ ดูนิ่งๆเฉยๆนิดนึงนะคะ แต่เขาก็รักจริงหวังแต่งนั่นแหละ แล้วดูเหมือนว่าอาจจะมีครอบครัวหรือก็จะมีลูกหลานเป็นของตัวเองเลยนะคะ มีข่าวดีด้วย ถ้าใครที่มีแฟนอยู่ก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรเพิ่มขึ้นมาทำให้คุณมีความสบายใจนะ ถ้าคนรอคอยที่อยากจะมีลูกนะ จะมีข่าวดีเข้ามา แล้วอาจจะเป็นเรื่องดีๆ ที่คุณรอคอยก็คือสิ่งที่คุณคิดไว้นั่นแหละนะ แล้วบางคนที่เป็นคนโสดที่บริหารเสน่ห์แล้วมีคนเข้ามาจีบน่ะ บอกว่าจะขอบอกเลยว่าคุณอะฮอตมากนะ ช่วงสิ้นปีนี้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไรให้คุณได้ออกสังคม แล้วก็คุณเป็นคนที่ฮอตอะที่คนใครรู้จักแล้วก็รู้สึกว่าอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้อะไรประมาณนั้นนะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะบริหารเสน่ห์ เก่งมากเลยนะ แบบว่าเยี่ยมมากๆเลย เพราะว่า คุณอาจจะมีความเก่งอยู่แล้วในเรื่องของ ความพัฒนาตัวเองไม่หยุดหย่อนนะ แล้วก็ยิ่งคุณมีเสน่ห์ยิ่งคุณมีความมั่นใจในตัวเอง มันก็ยิ่งทำให้คนชื่นชอบและเขาหามากๆนะ นั่นแหละค่ะก็เป็นสิ่งที่คุณจะได้รับข่าวดีที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะมีสถานะ มีคู่ก็ตาม คุณจะสบายใจขึ้นมากกว่าที่ผ่านมาอย่างชัดเจนแน่นอนนะคะ และใครที่รอคอยคู่ ใครที่เคยขอพรเรื่องคู่ ที่คุณเคยเสียใจมานะ ไม่ว่าจะขอให้สมหวังในเรื่องคู่ ขอให้คนเก่ากลับคืนมา หรือขอให้ตัวเองเจอสิ่งที่ดี เจอคนที่มีความมั่นคงจริงใจกับคุณก็ตาม ขอให้คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองก็ตาม บอกได้เลยว่ามันจะเป็นอย่างที่คุณขอนะ รู้สึกว่าสิ่งที่คุณขอมันจะสำเร็จขึ้นมานะคะ คุณจะได้รับข่าวดีแล้วดูเหมือนว่าคุณจะมีความสุข มีความแบบ สนุกสนานกับชีวิตที่คุณต้องการที่คุณเป็นอยู่ด้วยนะคะ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองกลับมาสดใสอีกที บางคนก็รู้สึกว่าตัวเองกลับมา วัยรุ่นอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่อาจจะเป็นวัยกลางคนวัยทำงานแล้วนะ บางคนก็ทำตัวเหมือนเด็กขึ้น มีความสุขทำอะไรสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำนะ ทำอะไรที่มันมีความสดใสในตัวเองนะคะ นั่นแหละคุณจะรู้สึกแล้วก็อยากทำมันขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ อย่างน้อยอ่ะ คนที่ มีคู่มีความรักหรือคาดหวังในเรื่องของความรัก คุณจะเจอความรักที่แท้จริง เจอเนื้อคู่เข้ามาแล้วนะคะ เป็นคู่ชีวิตที่พร้อมที่จะจับมือกันไปตลอดเลย มีความมั่นคง มีความที่รักกันอย่างแนบแน่นไม่คิดจะเปลี่ยนใจไปไหนนะคะ ก็อย่างน้อยคุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว บางคนมีเป้าหมายในเรื่องของความรักก็คือการแต่งงานนี่แหละนะ ชัดเจนคือคนคนนี้คือคู่ของคุณแล้วนะ บางคนก็กลับมารักตัวเอง มีเป้าหมายคือ กลับมารักตัวเองนี่แหละ เพราะว่าเป็นความรักที่รู้สึกว่ามันจะไม่ผิดหวังนะ ให้ตัวเองมากเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นนะคะ บางคนใส่ใจสุขภาพ รักตัวเอง ตัวเองก็มีความสุขสุขภาพดี มันก็ไม่เสียหาย มันก็ไม่สูญเปล่านะคะ แล้วก็มันจะมีสิ่งดีๆตามมาต่างหากนะ ก็คุณจะมีความสบายใจเกิดขึ้นแหละ แล้วมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ อย่างน้อยอะความรู้สึกในใจคุณจะสดชื่นมากๆ ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ก็ตามนะคะไพ่ยังพลังงานมันยังสนับสนุนอย่างที่พูดไปทั้งหมด แสดงว่าที่พูดไปเป็นพลังงานที่แท้จริงที่จะเกิดขึ้น แต่จะตรงกับใครมากเท่าไหร่ก็มาดูมาเทียบเอานะคะ อย่างน้อยคุณจะมีประสบการณ์ คุณจะมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ขึ้น เก่งขึ้น มองการไกลมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคผ่านมา ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้คุณแกร่งขึ้นนะคะ มันไม่สูญเปล่า บางทีคุณอาจจะโดนเอาเปรียบ อาจจะโดนมองไม่เห็นคุณค่า หรือทำคุณคนไม่ขึ้นก็ตามนะ สิ่งนั้นจะทำให้คุณเก่งเป็นผู้ใหญ่ขึ้น บางคนก็จะทำให้มองการไกลเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะนิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าได้เจอบทเรียนต่างๆมาแล้ว แล้วบางคนก็อาจจะทำให้จากคนที่เรียบร้อยอ่อนหวานกลายเป็นคนเซ็กซี่ มีเสน่ห์ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะ อาจจะดูดีขึ้นมาได้ทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลง แต่มันก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแหละคุณบริหารเสน่ห์ได้ดีขึ้นเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะพบเจอกับคนที่คุณจะได้พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารเพื่อนแนะนำนะ จะมีสังคมมากขึ้น แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเช่นกันนะคะ ความเหนื่อยในเรื่องของงานมันก็ยังมีอยู่นะ ที่มันจะเข้ามาในเรื่องของการเงิน แต่ก็คุณสามารถจัดการวางแผนแก้ปัญหาในเรื่องของการงานได้ดีเลยแหละนะคะในอนาคตคุณวางแผนเรียบร้อยแล้วนะ สิ่งที่คุณขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกความรักหรือการเงิน มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี คุณจะเลือกตัดสินใจได้ดี เลือกคนที่จะเข้ามาได้ดีว่าคนไหนที่ toxic คุณจะไม่รับ คุณจะเขี่ยออกทันทีจากชีวิต เพราะว่าประสบการณ์คุณมีแล้ว ฉะนั้นคุณจะไม่เลี้ยงไว้เลยนะ คนที่เข้ามาทำให้คุณเสียใจหรือทำเป็นคนที่มาเอาเปรียบคุณนะ คุณจะรับรู้แล้วก็จัดการกับคนพวกนี้ได้ดีมากเลยนะคะ ก็คุณจะเปิดรับเฉพาะคนที่จริงใจ คนที่รอคอย คนที่สร้างความมั่นใจให้กับคุณเท่านั้น แล้วก็เขาคนนั้นต้องมีความจริงใจ เอาใจมาแลกกันเท่านั้นที่คุณจะเปิดรับนั่นแหละ คือความรู้สึกที่คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงคิดแบบนี้ก็ได้นะ บางคนคิดแล้ว บางคนยังไม่ได้คิดแต่ก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเป็นไปแบบนี้ แต่เชื่อเถอะว่าในเรื่องของความรักการเงินการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ใครที่เหงาซึมเศร้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปมีความสุขแล้ว อย่างน้อยถ้าอยู่คนเดียวคุณก็จะมีความสุขกับคนรอบข้าง ความสุขกับคนตัวคนเดียวนะ ตัวคุณเองแล้วก็ความสุขกับครอบครัวนะ ส่วนคนที่มีคู่หรืออกำลังพูดคุยก็จะกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะ ส่วนคนที่ยังไม่เจอก็อาจมีโอกาสที่จะได้เจอเร็วๆนี้นะคะ ไม่เกินสิ้นปีนี้นะ ขอให้เป็นพลังงานที่ดี ขอให้เป็นพลังงานที่ชัดเจนนะสำหรับคนที่เปิดใจน้อมรับพลังงานนี้เอาไว้ เก็บเอาไว้นะ บางคนก็เก็บบันทึกเอาไว้ เพราะว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะ มาดูขอดูไพ่ต่ออีกนิดนึงนะ เป็น Love Oracle อีกสำรับหนึ่ง To Love นะคะ To Love Oracle นะ มาดูกันว่ามันจะมีความรักแบบไหน จะมีความรักที่เป็นความลับอะไรเกิดขึ้นนะ ที่จะทำให้คุณบริหารชีวิตได้ดีขึ้นแบบนี้นะ จะมีข้อแนะนำอะไรให้คุณบริหารชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ เหมือนกับว่าต่อไปนี้คุณจะจัดการชีวิตของคุณให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีขึ้น ไม่วุ่นวายเหมือนเดิมนะ ก็อาจจะมีประสบการณ์แล้วสำหรับคนที่มีคู่ก็จะจัดการชีวิตคู่ให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น อะไรที่มันมีปัญหาอะไรที่มันจะก่อให้เกิดปัญหาคุณทั้งสองคนจะระมัดระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นนะ ก็รู้สึกว่าจะจัดการระบบชีวิตให้มันเป็นอย่างดี จัดสรรความรักให้มันลงตัวให้มีกันและกัน ไม่ให้มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมีช่องว่างให้คนอื่นเข้ามาทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณได้สั่นคลอนอีกแล้วนะ คุณรู้สึกได้นะ ก็บางคนที่ เพิ่งจะเจอกันหรือยังไม่มีใครจะมีคนเข้ามานะคะ จีบคุณ ใครที่มีแล้วก็จะได้พบเจอกัน จะมีการเดทกันเกิดขึ้นนะ จะมีการนัดเดทพบเจอกัน สร้างความสัมพันธ์ความใกล้ชิดกันเกิดขึ้นนั่นเองนะ ใครที่บอกว่าแม่หมอพูดซ้ำบอกได้เลยว่าคนละพลังงานนะ คนละสำรับแล้วก็บางทีพลังงานมันซ้ำกันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไป แต่ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวแม่หมอบล็อกเองนะ นั่นแหละ แต่ถ้าแม่หมอแค่ขอ FC ที่เป็นชื่นชอบพลังงานนี้จริงๆนะใครไม่ชื่นชอบไม่เป็นไรไม่ได้บังคับนะ ก็บางทีพูดซ้ำบอกว่าพูดซ้ำก็พลังงานมันเสริมกันน่ะ จะให้ทำอย่างไรนะ ใครไม่ชอบก็ bye bye นะคะ ไปชอบที่คุณชอบนั่นแหละ ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ แล้วก็สำหรับคนที่พลังงานของคุณที่จะเจอนั้นคือเป็นการปรับเปลี่ยนนะ บอกได้เลยว่าคุณกับเขาความรักนะ ขอพูดพลังงานเรื่องความรักก่อน จะมีการปรับเปลี่ยนให้มันสมดุลกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มคบกันใหม่ หรือเคยอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ หรือพร้อมที่จะเป็นครอบครัวกันแล้วนั่นแหละแต่งงานกัน จะมีการปรับเปลี่ยนให้มันสมดุลให้เข้ากันได้นั่นแหละนะ ก็จะเป็นความรู้สึกที่มีความสุข และก็มีอิสระภาพในความรู้สึกในความรักครั้งนี้เกิดขึ้น จะไม่แบบเครียดอีกแล้ว จะไม่แบบเอาเปรียบกันและกัน จะไม่เจอความรู้สึกที่จะมีความรู้สึกที่คนจะเข้ามาเอาเปรียบคุณอีกแล้วนะคะ ก็มีการให้และการรับที่สมดุลการเกิดขึ้นนะ ก็มันจะเป็นของขวัญสำหรับชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่คุณจะได้พบเจอนี้บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะ ที่จะเป็นรางวัลของชีวิต บางคนก็อาจจะมีการให้อภัยให้โอกาสใครบางคนเข้ามาในชีวิตก็เป็นได้ หรือบางคนก็ให้โอกาสที่ตัวเองจะเดินก้าวหน้าไปด้วยการที่รักตัวเองมากขึ้นนะ ให้โอกาสคนอื่นมามากแล้ว บางคนก็ให้โอกาสตัวเองบ้างนะคะ ก็เป็นการที่ปฏิเสธความรักที่ toxic นั่นเองนะคะ ก็อย่างน้อยสิ่งที่คุณจะได้พบเจอก็คือคุณจะได้มีความสบายใจเกิดขึ้นละ ไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นละนะ จะอยู่ในคุณจะเลือกอะว่าคุณจะเลือกคบใคร ฉะนั้นเพื่อนฝูงสังคม ชุมชนที่คุณจะเลือกนั้น คุณจะเลือกในสิ่งที่ทำให้คุณสบายใจเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์แล้วนะ แล้วก็คุณคิดว่าคุณจะมีขอบเขตให้มากขึ้นในการ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการให้ใจใครนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นการเชื่อใจใครก็ตาม คุณจะมีขอบเขตมากขึ้นนะ ไม่ช่วยคนอื่นมากเกินไป ไม่เชื่อใจใครมากเกินไป บางทีเราเชื่อใจผิดคนมันก็ทำให้เราเสียใจได้นะ คุณจะรู้สึกแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็แต่สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น มันก็ทำให้คุณเซฟตัวเอง แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณดำเนินไปอย่างเรียบง่าย แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขในเรื่องของสุขภาพกายใจด้วยแหละนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่พลังงานของวันนี้อาจจะเกิดขึ้นภายใน 2-3 เดือนนี้นะคะ ก่อนสิ้นปีนี้นะ ก็ขอให้เป็นพลังงานที่ดีงามอย่างนี้จริงๆนะ ขอให้เกิดขึ้นจริงๆกับทุกคนทุกท่านที่ได้พบเจอ หรือใครที่มีความคิดแบบนี้อยู่แล้วนะ และมันตรงกับที่แม่หมอพูดไป ก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งทวีคูณขึ้นไปนะคะ ขอให้พบเจอพลังงานแบบนี้นะ เพราะว่าคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน การเงินและความรักนะ ครอบครัวใครมีความรักอยู่แล้ว เป็นครอบครัวบอกได้เลยคุณจะมีความสุขขึ้นนะ ขอให้เจอเจ้าของพลังงานนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเข้ามาอ่านคอมเมนต์นะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยสำหรับ FC ที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ อ๋อ เมื่อวานแม่หมอลงคลิปเหมือนกับจะซ้ำ เพราะว่าบางทีต้องออกไปข้างนอกแล้วก็อัดคลิปไว้นะ เป็นคนที่อัดไว้แล้วก็ไม่ใช่อัดแล้วลงเลย บางทีแล้วก็มาลงทีหลังอะ มาตัดต่อเองอีก บางทีลงไปแล้ว บางทีมันเหมือนกับตัดต่อซ้ำก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ตัดแบบคนละตอนนะคะที่ออกไปเมื่อวาน ถ้าใครงงว่าทำไมแม่หมอลงซ้ำก็ขออภัยด้วยนะ ยังไงก็เดี๋ยวจะพยายามดูให้ถ้วนถี่ เพราะเมื่อวานยุ่งจริงๆนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ทุกคนทุกท่านรักนะคะ สวัสดีค่ะ